ครับ ตอนนี้เราก็มาหาข้อมูลเกี่ยวกับการ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยขอแนะนำตัวเองแล้วก็ประชาสัมพันธ์ข่าวหน่อยครับ
ผมโยนะครับเป็นผู้บริหารตลาดฟรีมาร์เก็ตนะครับ
ครับ ครับครับ
ตอนนี้ทางตลาดเรา ได้ให้ใช้พื้นที่ฮุกได้ใช้พื้นที่
ฮุก 31ฮุก31
ครับ
ใช้พื้นที่ในการเป็นจุดกระจาย สิ่งข้าวน้ำ
สิ่งของ รวบรวมสิ่งของ
รวบรวมสิ่งของต่างๆเพื่อแพ็คและแจกคนที่ประสบ
อืม
ประสบภัยน้ำท่วม
ภัยนะครับน้ำท่วมในบริเวณ
อืม
ในเขตอำเภอโนนสูง
เขตโนนสูงและใกล้เคียงทั้งหมดนะครับ
อืม จะมีคง
แล้วก็ถ้าใครแล้วก็
ผู้มีจิตศรัทธาจะมาบริจาคสิ่งของก็เชิญได้ที่
อ่า
ตลาดฟรีมาร์เก็ต
เริ่มเมื่อไหร่ครับอะไร
โซนด้านใน
ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้แหละครับ
เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพรุ่งนี้ใครมีประสงค์จะมาบริจาคก็เชิญที่
แล้ว พรุ่งนี้คือวันนี้วันที่30นะพรุ่งนี้
ครับวันที่
ใช่ครับ
31เนาะ
31ครับ 31 ครับ
31 ครับ
โนนสูงเราเนาะ
ครับ
ใช่ครับในตลาดฟรีมาร์เก็ตเลยครับ
ครับ โอเคโนนสูงครับ
เชิญบริจาคสิ่งของร่วมกับฮุก31แล้วก็
631 เนาะ
โดยใช้พื้นที่ตลาดฟรีมาร์เก็ตเป็นตลาด
บริเวณ ตรงนี้เนาะ
บริเวณด้านใน
ด้านในตรงนี้เนาะ
ตลาดด้านในตลาดด้านในตลาดเลยครับ
โอเคด้วยความเอื้อเฟื้อของตลาดฟรีมาร์เก็ตของเราเนาะ
ใช่ครับ
ครับทุกท่านนะได้ทั้งได้เห็นได้ทราบก็เอามาช่วยเหลือกัน
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นประเภทไหนเงินทองหรือข้าวอาหาร
ข้าวสารอาหารแห้งแล้วแต่ครับปัจจัยได้
ได้หมดครับได้หมดครับได้หมด
ทุกอย่างแล้วแต่
หมดครับ
น้ำข้าวสารอาหารแห้ง
อาหาร
เดี๋ยวจะช่วย
ข้าวกล่องได้ไหมหรือยังไง
ได้หมดครับได้หมดครับ
ทุกอย่างเนาะแล้วแต่ศรัทธาเนาะ
ทุกอย่างครับแล้วแต่ศรัทธาเลยครับ
โอเคครับเอาขอบคุณมากครับสวัสดีครับ